Good morning everyone. Good morning allihopa. สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ตื่นขึ้นมายายเจิ้มก็ว่าตื่นตี 4พุ่นละค่ะนอนไม่ค่อยหลับ ตอนนี้ก็เลยออกมาถ่ายเห็นแสงแดดสวยๆหมองพักนี่ละค่ะ เสียงนกตื่นเช้ามา ดอกอันนี้หอมหอมค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ หอมมากเลย ห้องพักขึ้นเท่าใดบติ ห้องพักเนี้ยอันนี้คืนละ500นะคะ แต่ถ้าเป็นสีเขียวอันนู้น700ค่ะ สะอาดดีอยู่ค่ะ ไออยู่หม่องใดวะติ อันนี้จะอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวยายเจิมติไปไทยข้างหน้าทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะป้ายบ้านที่พักนะคะ นี่เด้อค่ะอ่านเอาเด้อค่ะ มันก็จะเป็นทางหน้าเขาทางเขาค่ะ ทางถนนติดถนนใหญ่ ทางติดถนนใหญ่ใช่ไหมทุกคน ทางฝั่งพุ่นที่ไปบ้านยายอุบลเด้อค่ะนู่นจากนี้ไปบ้านยายอุบลนะประมาณใน จากกิโลเนาะทุกคนเข้าไปนั้น12ประมาณ20กิโลค่ะ ไปหาบ้านยายอุบลอยู่ฝั่งนี้ค่ะ บ้านยายอุบลที่ตรงไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายมือก็คือไปบ้านยายอุบล กลับมาฝั่งนี้มันบอกค่ะทุกคน ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ มาฝั่งนี้ก็เป็นอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ไปฝั่งพี่จะไปบ้านพี่สาวยายเจิมไปฝั่งพี่คือไปไอ อำเภอบัวใหญ่ค่ะ หรือว่าศรีดาอำเภอบัวใหญ่ จะไปฝั่งนี้นะคะ พุ่นบ้านหลังใหญ่ก็จะเป็นบ้านเจ้าของเพิ่นพุ่นล่ะค่ะพุ่น บ้านเจ้าของไอ้บ้านพักเนี่ยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานนอนกะ บ่ค่อยฝันหรอกเด้อค่ะ มาพักสองเที่ยแล้วอยู่นี่ค่ะ นอนก็สบายดีอยู่ค่ะ ไปเข้าไปข้างในอีกค่ะ เจิมเป็นคนมักดอกไม้ทุกคน มันดู หอมหอมเลยล่ะค่ะ มักดอกไม้ก็ทายแต่ดอกไม้ล่ะนะคะ หมองนี่จะเป็นไหนนั่งหมองนั่งไอ้ ดื่มกาแฟค่ะ กาแฟก็ดื่มฟรีนะคะ อันปีนี้มายายเจิมบ่เห็นดอกแคค่ะ เนี่ยต้นนี้มันเขาเรียกดอกแคนะคะ ดอกแคมันจะเป็นสีขาวๆนะคะ เอาคลิปยายเจิมก็มีไปไสมาไสก็ถ่ายเบิ่งจั่งซี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะ ที่มาเบิ่งแล้วก็เขียนคำคอมเมนต์คำอวยพรมาให้พระเอกกับยายเจิมแล้วก็ครอบครัว ชมแสงอาทิตย์ไปพุ่นน่ะจะแม่นงาม นี่ค่ะทุกคนยายเจิมว่าดอกแคนี่แหมเนี่ยนึกว่าแต่สิบ่ได้เห็นเนี่ยค่ะดอกแคจะเป็นอย่างนี้ เห็นบ่ค่ะ ดอกแคอันนี้มันเป็นดอกแคปลาอร่อยค่ะ เดี๋ยวสิมาส่งไอ้ กาแฟให้พระเอกก่อนค่ะ กาแฟนะคะ กาแฟก็มีฟรีนะคะ พระเอกบอกว่ากาแฟมันแข็งนะ ว่าอิหยังก็มันแห้งใส่ช้อนเดียวว่าซั่นเด้ว่า ให้เชิมส่งกาแฟก่อนค่ะบ่ได้เอาไม้กันสั่นมา ส่งกาแฟให้พระเอกแล้วค่ะ บรรยากาศนะถ่ายหม้องนี้จักหน่อยก่อน เพิ่นมีแท่งน้ำค่ะ แท่งน้ำกลั่นกรองเอาเอง นี่ทุกคนยายเจิมเห็นอีหยัง ยายเจิมก็จะมาถ่ายอันนี้แหมบักขามเทศนี่แหม เนี่ยค่ะทุกคนมะขามเทศน่ะ คืออยากกินแต่ ขอกินจักหน่วยได้เป็นหยังได้บ่ เก็บได้บ่ค่ะทุกคน ขอเก็บแหน่เด้อจักหน่วยเด้อ หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ มันต้นเอ็นเต้นอยู่ ดู ว่า อันแม่ ป๊าดมะขามเทศค่ะทุกคน หน่วยดกเนาะ คือสิฝาดแท้ฝาดบ่ เห็นไหม เอาขอเก็บจักหน่วยหน่อยเด้อ เอาอันเดียวนึงดอก เนี่ยค่ะ อันนี้มีมดอะทุกคน มดจอกค่ะ หลังว่าดกดกทั้งเทิงพุ่น คือบ่สุกนะฮะเจอไม่ได้กินได้หลาย เอาอีกจักอันก่อนอันนี้มันเป็นมดบ่เอาดอกเอาอันนี้ สายมาแดดก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ มาถ่ายอีกก่อน เดี๋ยวก็ กินข้าวเช้าแล้วก็จะไปหายายอุบลค่ะ ถ้าได้มาอีกปีหน้าหรือว่าตอนใดก็จะได้มาพักอยู่นี่คือเก่าอีกล่ะค่ะทุกคน ถ้ามาหาพี่สาวนะคะ ว่าชอบบรรยากาศอยู่นี่มันเงียบดีนะคะ เงียบดี เสียงนก เสียงลม ดอกอันนี้จะเป็นดอกทั้งปีได้เนาะนี่ หอมๆนี่ เปิดบ้าน ผักของเขียวๆที่ยายเจิมคลิปแรกยายเจิมเอาลงไอ้ YouTube คลิปอสันอันนี้ล่ะค่ะที่เอาลงหลานชายเอาลงให้นะคะ เตรียมตัวจะเดินทางไปหายายอุบลแล้วค่ะ นี่ก็ดอกไม้ค่ะทุกคน อันพระเอกถ่ายให้ยายเจิมก็ได้ย่างแน่สันดีค่ะ ไปค่ะเดินทางไปหายายอุบลแล้วยายเจิมก็จะถ่ายคลิปรอทางให้บ้านยายอุบลพุ่นล่ะค่ะรถบ่ได้ถ่ายดอก ตอนนี้ก็ถ่ายรีสอร์ทตื่นขึ้นมาเช้าคลิปนี้ก็จะเอาคลิปไปร่วมไปหายายอุบลเด้อค่ะ ดอกอันนี้ก็งามค่ะทุกคน ดอกอะไรเนี่ย เหลืองๆเนี่ยค่ะไม่ใช่ดอกทองอุไรนะคะ นั่นแหละค่ะ รีสอร์ทเพิ่น ไปค่ะเดินทางไปหายายอุบล แดดร้อนมากเลยค่ะ โชเฟอร์ขับรถอยู่นี่แหละค่ะ ได้ครึ่งทางแล้วค่ะแล้วก็ไปถึงแล้วค่ะ มาหาพี่สาวอยู่ไกลเล่ากับมาหาเล่าเลยค่ะทุกคน เอามาหอดแล้วเด้อค่ะ
พอดีพ่อใหญ่กระโทรมากำลังคุยกันอยู่
เตี้ยพ่อใหญ่ก็โทรมาติ
แม่น
เชนะเชนะ
This is Stefan Darling
เชนะเชนะรู้นี่
I see
ไปนั่งนี่ละนั่งมึงนี่ละค่อยเย็น
มาทางพี่กันมา She do video.
สวัสดีค่ะ
<laughs> จ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุขคนเด้อ
ในมาหาแล้วเด้อนี่มาหาแล้วค่ะยายอุบล
<laughs> มาเมื่อนี้มารอบนี้มารอบนี้บ่ไข่พี่น้อง
<laughs> มารอบนี้บ่ไข่
มารอบนี้บ่ไข่ไปใส่มาใส่ได้อยู่เว้าได้อยู่บัดนี้มารอบวังหันรอบปีที่แล้วเนาะหาว่าเงยหัวเบิ่งกันก็บ่ได้มีแต่สิหากอย่างเดียว
แมน
แต่ว่าอันรอบนี้โอเคอยู่กำลังคั่นส้มปลากำลังเฮ็ดส้มปลาให้พอ ถือกินกระเทียมห่วยๆอยู่นี่
หอมหอมกระเทียม อันสวนเล่าเดินในวิดีโอ กับมายายเจอมาพอ ของจริง
<laughs>
สวนเล่าตาอยู่น่าอยู่ทุกคน
เป็นแต่นั่นบ่ <laughs> ร่มรื่นดีตัว
ร่วมลื่นดอกไม้ต้นไม้งามหลาย
เออร่มรื่นดี
คุณลูกสาวก็เอาไอ้น้ำมาไอ้ เสิร์ฟอันพระเอกแล้วค่ะ โคกไอ้ขวดบักใหญ่เลย
พระเอกพระเอกเล่านั่นอยู่เลยพระเอกเล่าอ่อนแบบว่าสดใสอยู่ดอก
ยาย
สดใสอยู่
สดใสแต่เบิ่งบ่ออกนะยายเนาะ
เหมือนบ่ป่วยเหมือนสบายดี
จ้ะ สบายดี
สมบูรณ์ดีสุอย่างสินะ
อันนี้อันยายอุบลก็สมบูรณ์ดีดอก
อ้วนขึ้นเด้นี่เห็นบ่นี่
อู้
อ้วนขึ้นเด้นี่
อุบลแฟบ
เออไอแฟตน่ะ แต่ว่าเบิ่งอยู่ในวิดีโอคือยังจอยคือเฒ่าเด้แม่นบ่
เอออันนี้ บ่เบิ่งมาเห็นงวดนี้ใครแน่เลยบ่จอยแหม่
พูดถึงว่า อ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้น เห็นบ่นี่แม่นนะ
อุบลแฟบ อุบลช็อก
เราก็อ้วนคือกัน
อืม
เราจาก60กว่าตอนนี้เรา70 how kilo now you
แบบ
อือฮึ Yeah, you
ย่าไปอะไรลูก
67 70 67กิโล
นั่นลูก
ตะกี้เรา65
บุ๋มเฮ็ดน้ำมาให้ลูกสาวยายบุญทำน้ำไอ้ชาเขียวมาให้ค่ะทุกคน
อือฮึ
จ้ะ เอาไปกินเอายายเว้า อยากเว้าอิหยังก็เว้า
นั่นแหละ สามรอบแล้ว สามรอบแล้วสามรอบก็คือ3 ปีนะคะสามรอบก็คือ3 ปีที่ไปมาหาสู่ที่รู้จักกัน
เนาะ 3 ปีนี้เนาะยายเนาะ
3ปี แมน สามรอบแล้วบัดนี้ยายบุญน่ะไปบ้านยายเจิมสอง กับไปเที่ยวนี้ก็สิไปเป็นสามก็คือเจ้ามาก่อนเจ้ามาก่อน
ใช่ใช่ฉันมาก่อน
ข่อยต้องตามไป ก็เลยเป็นแล้วไปมาหาสู่คือเก่านะคะกะ
แล้วก็ตาม หาซื้อคือเก่าค่ะ
แม่นยายบุญไปสวีเดนไกลปานใดกะดันโดนไปหากันยายบุญอยู่เมืองไทยสเตฟานกับเจิมมาเมืองไทยไกลปานใดกะดันโดนมาหากันพี่น้องชัยภูมินะกว่าจะมาถึงนี่
ค่ะ
บ่แม่นใกล้ๆ
ก็มันไกลๆ
ใจสั่งมาพี่น้องใจสั่งมา
ใจสั่งมาค่ะทุกคน ใจสั่งมาหายายอุบลนะคะอ้วน
แล้วก็บ่ซ้ำจอยดอกเจิมก็ได้
เกิน57 60นะคะ
60 แล้วใกล้แล้ว
ยังสวยอยู่นะคะเนี่ย
อีก2 ปีก็ได้เงินเดือนสวแล้ว
เอาเดี๋ยวสิถ่ายไอ้ดอกไม้
จ้า
ให้เบิ่งด้วยค่ะ
ยินดีนะคะมื้อนี้ยินดีนะคะก็ดีใจเนาะก็ ถามกันละว่ามื้อใดสิมายามมื้อใดสิมาหาพอดีเรื่องวีซ่าของยายบนมันเลื่อนอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้ออกเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังดอกว่าเป็นหยังเนาะ มื้อนี้ก็คืออันนี้ล่ะเสวนาคุยกันกับ น้องซะก่อน
จ้ะ
happy นะคะมื้อนี้ happy จ้ะ
happy ค่ะ ไปค่ะ โอ้ยทุกคน ยายเจอมันมาสะอ่อน กระดอกกระเดี่ยอีหลีได้ยายอุบลน่ะ
เจิมว่าหันดอกทานตะวันยังบ่ทันได้ลง
งาม
เปล่าเปล่าไปเนี่ย
เบิ่งดูผักกวางตุ้ง เบิ่งดู อุ้ยจะแม่นงาม ดอกกุหลาบ ให้เราเบิ่งดูทุกคนนั่นก็ต้นไม้ ต้นบักม่วง เฮ้ยคือถือใจกันคักเนาะหัวเราะกากๆเนาะ
ก็แหละ
<laughs> อันนี้ก็ไอ้ดอกไอ้ท่านตะวันพ่อใหญ่ลูกนี่ส่งมาจากสวีเดนได้น่ะ
กำลังโรย
เด้อ นี่มองว่าขายของเนี่ยค่ะ นี่ซื้อจำหน่าย นี่พ่อใหญ่ดูนี่ส่งดูส่งมาให้เราเบิ่งดูทุกคน เราก็ปลูกก็งามเนาะยายบนเราคนมานคนดูคนมานเบิ่งหม่องใดเราก็งามไปเบิด เบิ่งดูผักอีตูเราแม่ ปาดผักอีตูว่าสะอ่อนยายอุบลผักอีตูน่ะ งามคักงามแน่แท้ โอ้ย เบิ่งดูหม่องเราอยู่ทุกคน เปีย ติดน้ำค่ะเนี่ยก็บ่อน้ำ ผักเกษตร อันนี้บักขามแปรบักขามแปรคือบักขามเทศ มะขามเทศก็มีค่ะทุกคน เฮ้ยขามเทศแซ่บบ่ยายต้นนี้แซ่บบ่
มันมีหวานกับหวาน
นี่ ขามเทศ ให้ทุกคนเบิ่งดอกไม้สะออนหลายสะออนได้
กำลังบานเห็นมาชนชมกำลังสิออก
งามคักงามแน่ มองใดก็งามไปเบิดเอาโลด
จนชมมันดอกซ้อนกำลังออก
เอาเบิ่งไปเด้อค่ะบ่พากดอก งามโพดยายบนนี่
อันนี้ปลูกไม้นี่คุณนายตื่นสายปลูกไม้กำลังติดพะยอพะแยกอยู่
เบิ่งดู เราเฮ็ดได้
ปลูกไม้โลออกผักก็กำลังติดกำลังสีอันนั้นเห็นว่านั่น
เราเฮ็ดของเราเนี่ยทุกคนมันมีแบบว่าไอ้ผสมประสานน่ะมันงามไปเบิดน่ะแหมเราเฮ็ดน่ะนะ นี่ทั้งนี้ก็เป็นไม้ไอ้มงคลไม้ประดับด้วยเนี่ย
คุณอยู่เทิงสั้นบ่อปูนิมา
รู้ว่ะ หุ่นทั้งสั้น นี่ อันนี้เราก็อันนั้นไว้นี่ กระบองเพชรช่ำไว้เห็นบ่เนี่ย โอ้ยเราไอ้มีฝีมือในนั่นอีหลียายบนนี่ งามอีหลี นี่นี่เจอมาสะออนเอา
ไปเรียนอยู่พุ่นไปลงไปเก็บไปเร็ว
นี่สอนอันนี้แหละค่ะอ่ะ หอมหอมหอมบ่ หอมค่ะ
พูดสีชมพูผลเจิมจังหอมผล
นี่อันนี้ก็หอมเนี่ย
สีชมพูน่ะย่างกายบ่ได้แล้วหอมห่วยห่วยพูด
นี่แม่ผักกวางตุ้งนี่แม่
กำลังสีติดกำลังสีแพ
ดู ที่ยายแต้มมันนะ
เตรียมไว้ได้2 อาทิตย์นี่แหละ
เอาค่ะ เบิ่งไปค่ะเบิ่งดู เขียวเอเลี่ยอยู่นี่เราก็ได้กินไปเรื่อยๆล่ะ ว่าเอาอย่างมาหวานขี้หมูขี้เอาขี้งัวมาหวาน ผักอีตูนแม่หัวมุมมันแม่งามเอเล่อยู่
มันกำลังแก่แล้วตัวน่ะคนบ่มากินซอยตัดไว้บ่ทัน
เอาค่ะทุกคนเอานี่ค่ะสวนดอกไม้เราดอก
ต้องตัดไว้ตลอด อันข้างล่าง
ชวนชมมันบ่ยาย
ชวนชมอันนี้
ชวนชมดอกสีนี้สวยอันนี้เศรษฐีเรือนนอกค่ะทุกคนเบิ่งดูแพะ
แม่นเศรษฐีเลื่อนนอกเลื่อนใน
เออ
เอาไปปลูกในนี้บ่
พ่อใหญ่รุ่นนี่มาเลย
เย็นดีลมลื่นดีเลยเนี่ย
ขั้นแก้วขั้นแก้วพ่อใหญ่รุ่นนี่เจ้านี่
สดฮ้อนๆก็บ่ได้กิน
นี่ทุกคนเลย ไปฝากอีกแล้วค่ะ น้ำพริกที่เราเฮ็ดนั่นล่ะ
ให้เอาไปนอก
เอาไปนอกน้ำเอาไปฝากพี่น้องน้ำ ของฟงของฝากมาหากันยังสี่แต่ยายเจอมายังบ่มีหยังฝากดอก
บ่มาดอก นี่เจิม จะบนบ่อึดแนวกินดอก
เจ ให้เจอบ่อึดแนวกิน มาหายายบุญได้ของฝากไปเลยค่ะ
มาเลี้ยงเอาปลาร้าบอง
พูน
ได้10 กระปุก
ดอกไม้
เด้อเอามาส่งให้ไว้บ้าน
นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศดีค่ะมีป่าพร้อม ข้างบ้านยายอุบลนี่ล่ะ บ้านเล่าเนาะอยู่ติดน้ำเนาะดีเนาะเพิ่นก็ปลูกดอกดาวเรืองปลูกผักไปทั้งพูนนำค่ะพุ่น ติดถนนใหญ่อยู่ค่ะ บ้านเรา อันนี้บักขามมะขามเทศนี่แม่ พี่เจมส์ก็สอนแต่บักขามเทศนี่ล่ะ ติดถนนใหญ่พุ่นนะรถวิ่งพุ่นนะ พุ่นร้านขายน้ำลูกแล้ว ถ้าคุณก็เป็นสาน้ำ